ฉันอยากกิน
กินอะไร
ปลาสดๆจากตลาดปลาโทโยสุ
มีอาหารทะเลระดับโอมากาเสะคุณภาพพรีเมียมใหม่ อร่อยสดบินตรงจากญี่ปุ่นนะฮะอูนี่โอ้โห
เฮ้ย
หอยเชลล์ใหญ่มากชอบมากเซตเดียวรู้เรื่อง นี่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 แล่แซลมอนอยู่
เขาแล่กันสดๆเลย
โอ้โห โอ้โหเหงือกสดมากแดงให้รู้ว่าสดจริง คำนี้ในฝันเลยลุยครับ โอ้
อืม
ดูความหยดติ๋ง ลุยครับ
อร่อยสุดๆ
ลุยครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆนะผมอยากตามใจภรรยาหนึ่งวันที่รักอยากกินอะไรวันนี้
เธอจะพากินทุกอย่างเลยเหรอ
อยากกินอะไรว่ามาเลยบอกทุกอย่างคือทุกอย่างดิที่รัก
ฉันอยากกิน
กินอะไร
ปลาสดๆจากตลาดปลาโทโยสุ
สบายทำไมจะไม่ได้ล่ะที่รัก
จริงเหรอ
โอ้จัดให้เลยเอาห้าสี่สามสองไปเลย
ไอ้ไอ้ญี่ปุ่นเขาป่ะ
ที่รักใจเย็นเดี๋ยวฉันพาคุณไปฟินแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆแน่นอนแบบตลาดปลาญี่ปุ่นเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยว อี พี นี้นะครับจะพาทุกคนไปลุยตลาดปลาสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะรับรองว่าฟินมีทั้งซูชิซาชิมิเหมือนบินไปกินที่ญี่ปุ่นแท้ๆแต่ก่อนไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อนำไปสู่หนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับไปที่รักไปลุยกันไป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  ที่รักจริงๆเนี่ย CP-Uoriki เนี่ยเขามีหลายสาขานะแต่พามาสาขานี้เพราะใกล้ออฟฟิศกลัวเมียจะหิว
ใครหิวกันแน่คะ
<laughs> ฉันก็ได้
และ CP-Uoriki มันคืออะไรอะคะ
CP-Uoriki นะฮะเป็นการร่วมทุนระหว่างผู้เชี่ยวชาญด้านการจำหน่ายอาหารอย่าง ซี พี นะครับกับความเป็นผู้เชี่ยวชาญของปลาสดและอาหารทะเลมากกว่าร้อยปีของอูโอริกิซึ่งที่ CP-Uoriki นี่นะฮะจะมีอาหารทะเลระดับโอมากาเสะคุณภาพพรีเมียมใหม่อร่อยสดบินตรงจากญี่ปุ่นนะฮะเพราะวัตถุดิบเขาเนี่ยส่งตรงมาจากตลาดปลาโทโยสึนะครับซึ่งเป็นตลาดปลาขนาดใหญ่ในกรุงโตเกียวมีมาตรฐานด้านสุขอนามัยที่สูงนะครับและมีการควบคุมระบบอุณหภูมิเป็นอย่างดีเพื่อรักษาความสดของอาหารทะเลด้วยครับเรียกว่ายกตลาดปลาจากญี่ปุ่นมาให้ทานกันแบบง่ายๆนะฮะพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
และนี่นะฮะคือ CP-Uoriki นะฮะตั้งแต่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ มาดูความสดความฟินว่ามีอะไรบ้าง
เยอะมาก
อันนี้เลยของโปรดคุณวดีเขาปลาไหลนี่ข้าวหน้าปลาไหล
ไม่แต่อันที่แทงตาสุดดูขนาด
คืออะไรอันไหนแทงตาโอ้โห
เฮ้ย
หอยเชลล์ใหญ่มากโอ้โหดูไซส์
ใหญ่มากอ่ะ
ต้องโดนนะอันนี้ต้องโดนนะฮะ
มันเท่านี้เลยนะแล้วมีอันนี้ของชอบเธอเหมือนกัน
หรือ อันนี้ใช่โอตาเตะโอตาเตะโอตาเตะนี่ฮะดูความสดดูความใสเฮ้ยตอนไปญี่ปุ่นก็แบบนี้เลยจริงๆแล้วซูชิแซลมอนอยากให้ดูสีนะฮะปลาส้มที่แท้ทรูโอ้โห
อวบ อวบอวบ มีไข่ปลาด้วย
และเซตแบบนี้นะครับเวลาไปญี่ปุ่นชอบมากเซตเดียวรู้เรื่องมีทั้งแซลมอนจุ้งนะฮะโอ้โหโอตาเตะเอยอะไรเอยเพียบเลย
ปลาหมึกไข่หวานเต้าหู้
ใช่ ไข่ปลาแซลมอน
นี่เพิ่งเห็นว่าที่เนี่ยเขามีบริการแล่ทั้งตัวด้วยนะ หรือว่าเป็นซาชิมิเนี่ย
ฮะ
แล้วก็แพ็คน้ำแข็งให้ฟรี
โอ้โห
ก็คือช่วงปีใหม่ก็มาสั่งได้เลยไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ฮะคือจะบอกว่าโซนซูชิก็มีและซาชิมิที่เขาแล่สำเร็จก็ตามนี้ฮะโอ้และโซนนี้ว่าดีรักมากแน่นอนปลาสดๆอูนิอูนิอูนินะฮะเวลากิน
อุ้ยอุนิ เออ
ต้องยกกล่องแบบนี้ฮะถึงจะฟินถ้ามีปูแบบนี้เข้าหน้าหนาวแล้วแน่นอนปูหิมะ
เขาอ่านว่าปูปูอะไรนะ ปูหิมะ
โอ้โหขอจับหน่อยเถอะปูหิมะ มันเข้าหน้าหนาวแล้วสินะปูหิมะมาแล้ว ปูไม่ใช่แค่นั้นนะฮะนอกจากปูแล้วต้องมีปลาด้วย
ปลา
นี่มีปลาเท้ามีปลาบุหรี่นี่บุหรี่คือตัวนี้ไซส์โตมาก
อุ้ยไข่ปลา
อ้าว โอ้โหแต่ก่อนจะไปไข่ปลาตอนนี้เชฟกำลังแล่ปลาอยู่นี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 ่แล่แซลมอนอยู่
โอ้ เขาแล่กันสดๆเลย
โอ้โห
ก็อย่างที่บอกที่นี่เขารับแล่นะคะแล่ทั้งตัวเป็นซาชิมิได้เลยใครเตรียมปาต้องปาร์ตี้
โอ้โหนี่ฮะเชฟแล่โชว์เลย
มาได้
โหแซลมอนนี่ตัดแต่งอย่างดีด้วยเชฟครับเห็นเชฟแล่ปลาคล่องแบบนี้เนี่ยไปเรียนมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรียนจากญี่ปุ่นเลยครับ
จากญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ
เป็นเล่นนะพูดจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
โอ้โห แล้วเทคนิคการแล่นี่เขาสอนแบบหนักแน่นแบบชัดเจนเลยไหมว่าต้องแล่ยังไงบ้างอะไรบ้าง
สอน สอนแบบละเอียดครับทุกขั้นตอนทุกเม็ดเลยครับที่ญี่ปุ่นใช่
โอ้โห
แล้วเทคนิคมันมีอะไรบ้างคะแชร์ให้เราหน่อยได้ไหมว่าแบบ
เออเออเทคนิคอะครับ
การแล่ปลาให้สวยให้ดีอย่างเงี้ย
ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มจากการจับมีดเลยครับ
อ่า
โอ
จับมีดจะต้อง
้
คล่องมือก่อนเลยต้องกระชับมีดต้องติดมือมีดแทงมือเลย
อ๋อลักษณะตั้งแต่การวางมือบนมีดเลยเอานิ้วชี้กดสันปลายไว้แบบนี้ใช่ไหมฮะเพื่อเป็นการประคองมีดให้นิ่งแล้วเห็นเวลาเชฟลงมีดเนี่ยเชฟลงคัดเดียวขาดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับการตัดปลาครับเราต้องตัดทีเดียวครับเพื่อให้เนื้อปลานั้นเละจะได้เป็นลายเดียวเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อต้องทีเดียวเท่านั้น
ทีเดียวครับ
อ่านี่โอ้โหคัดแบบนี้
สวยงามการแล่หนังมันยากนะทุกคนแต่ว่าเขาเชี่ยวชาญมาก
ผมเคยนิ้วเกือบหายไปแล้วนะฮะเออ
ไปฝึกที่ญี่ปุ่นเธอไปฝึกที่ญี่ปุ่นไหมล่ะ
ใช่ครับให้ไปไหมล่ะฉันไปนะกล้าปะล่ะเอาดิ
พร้อมทิ้งเมียไปทันที
ผมไปนะ <laughs> หนึ่งเดือนผมกลับมาผมเก่งแน่นอนมั่นใจ
แต่ว่าทางโอริกิเขาไม่รับนะ
โอ้ยลิกี่แล้วผมผมอยากไปมากเลยครับผมอยากเรียนแล่ปลาเอาจริงนะ
จะต้องสมัครเป็นเชฟเขาก่อน
ผมไม่มีปัญหาผมยอมผมทำตามขั้นตอนเชฟครับรบกวนเชฟแล่เป็นซาชิมิให้ดูหน่อยได้ไหมตัดแบบงามๆให้ดูหน่อยเห็นเชฟเอามีดเนี่ยตั้งบนบนสันเขียงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นสี่ห้าองศาแล้วก็คัดลงมา
อ๋อเพื่อให้มันมั่นคง
ใช่ครับเพื่อความมั่นคงครับแล้วก็ปลาที่จะตกทุกชิ้นเลยครับ
อู
อ๋อเราให้ตรงทุก้ชิ้น
ใช่ครับ
โห
ได้มาตรฐาน
จริงต้องบอกว่า ซี พี Uoriki นะฮะมีการสอนที่แบบแน่นอนจริงๆผมเพิ่งเห็นกับตาชัดๆว่าเออเขาตั้งมีดแบบนี้
แล้วเชฟทุกคนจะต้องผ่านการเรียนอย่างนี้มาหมดถึงจะมามามาอยู่ตรงนี้ได้
ใช่ครับทุกคนต้องผ่านการฝึกรู้วิธีการจับมีดแบบเดียวกันการหั่นปลาเดียวกันหมดเลยครับเพราะว่าเราต้องการให้มาตรฐานทุกร้านอะเท่ากันหมดเลย
อ่
อื
แล้วของ CP-Uoriki ที่เรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสอนอะไรบ้างครับ
มีคำสอนตั้งแต่เรื่องการตัดแต่งปลา
ครับ
เลือกปลานะครับเลือกวัตถุดิบทุกอย่างตัดแต่งปลารวมถึงในการบริหารสต็อกบริหารหน้าร้านด้วย
เลือกปลาฮะ อ่า บริหารสต็อกบริหารหน้าร้านก็เท่ากับว่าเราจะรู้เลยว่าอันไหนสดใหม่หมุนเวียน
ใช่ครับ
เอออันนี้สำคัญ
ยังไงเปลี่ยนยังไงสำคัญมากนะฮะการบริหารสต็อกคุณเรียนด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วแล้วพอกลับมาไทยนี่จำได้หมดทุกอย่างเลยเหรอคะ
โอ้
อันนี้จำไม่หมดทุกอย่างครับนอกเนื่องจากเราจะมีการเรียกว่าการนำมา
train หน้างานใช่ไหม
เตรียมหน้างาน
วันนี้คุณไปอยู่ตรงนี้
ใช่ครับแล้วทำซ้ำๆทำทุกวันแล้วก็เราจะมีเรื่องของคู่มือที่นำมาจาก
อ่า
อ๋อมีคู่มือด้วย
จากญี่ปุ่นด้วย
มีไบเบิลมีไบเบิลมาด้วยของ
ใช่ทาง ซี พี อูริกิของเราเนี่ยครับก็จะมีทางเฮเชฟทางญี่ปุ่นนะครับซึ่งคุณผู้เก่าแจ้งเข้ามาด้วย
อ๋อ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยังไม่ได้เข้าจอต้องสัมภาษณ์
ก็คือมี head chef จากทางญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่ด้วยมา
ครับ
ครับ
train เราต่อที่เมืองไทย
ใช่
แล้วไปเรียนเรียนที่ญี่ปุ่นนานเท่าไหร่ฮะ
เอ่อประมาณหนึ่งเดือนครับ
เรียนที่ญี่ปุ่นหนึ่งเดือนแล้วกลับมาต่องานที่เมืองไทยทุกวัน
เออ
ทุกวันครับ
มี head chef คอยควบคุมแล้วก็มีไบเบิลก็ดีพอลองนั่งงานคุณก็ได้แลกมาทุกวันแล้วก็ได้ดูว่าสับเปลี่ยนสต็อกยังไงทุกวัน
ใช่ครับ
แล้วช่วงนี้เป็นหน้าหนาวที่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ทาง CP-Uoriki เนี่ยเขาก็จะรณรงค์ให้มีการกินปลาตามฤดูกาลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันสำคัญยังไงอะคะกินปลาตามฤดูกาล
เออ
เนื่องจากว่าหากเรารับประทานปลาตามฤดูกาลเนี่ยเราจะได้รับรสชาติหวานและ
ครับ
อ่
อ่า
ความสด
าหวานในตัวปลา
ใช่
อ่
เลย
ใช่ครับเพราะว่า
า
ถ้าเรารับประทานตามฤดูกาลเนี่ยปลาเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นช่วงที่อร่อยที่สุดของเขาแล้ว
อ่ะเข้าใจนี่เห็นภาพอย่างช่วงนี้หน้าหนาว
อ่าครับ
ก็กินอะไร
เออแล้วต้องกินอะไร
เออตอนนี้ครับจะเป็นเรื่องของปลาบุรีครับปลาบุรีหนึ่งตัวนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้
อ่า
บุรี
ครับปลาบุรีเขาจะกักเก็บไขมันในในตัวทำให้ปลามีความนุ่มหวานละมุน
โอ้โห
มากกว่าฤดูกาลอื่น
โอ้โหต้องชิมแล้วนะ
ปลาปลาจะอ้วนพีมากเลยแล้วเวลาไขมันแทรกนะโยนโชยุนิดนึงเข้าปากนี่แบบหวานเจี๊ยบเลยจริงๆ
ๆใช่ครับ ครับ
เห็นมีปูหิมะด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะคุณปูหิมะนี่ก็เลิศเหมือนกัน
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ก็ตามฤดูกาลเหมือนกันเนาะเพราะว่า
ตามฤดูกาลครับ
เออ
ปูหิมะ
เนื่องจากช่วงนี้ครับเป็นฤดูหนาวครับทางเมืองอิชิกาวะครับจะมีตัวสินค้าแนะนำเลยเป็นปูหิมะ
อ่
ซึ่งตัวนี้จะเป็น
อ้าวเดี๋ยวเราลองด้วยดี
า
ใช่
กว่า
ซึ่งตัวนี้ที่เรานำเข้ามาจะเป็นตัวเมียทุกตัวมีไข่ทุกตัวเลยครับ
ตัวเมียทุกตัว
อ๋อเน้นว่าตัวเมียทุกตัว
ตัว
นะฮะมีไข่ทุกตัวนี่ไงชอบกินไข่ปูมากเลยแล้วอย่างปลาซอ
อันนี้เมียคนเดียว
ครับหมายถึงปูครับไม่ได้หมายถึงคุณครับ
โอเคโอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็นที่รักใจเย็น
โอเค
ปลาแซลมอนตอนนี้ก็จะมีไขมันเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมฮะเพราะเป็นหน้าหนาว
ใช่ครับใช่ครับเขาจะเก็บไขมันในเนื้อทำให้เนื้อมีความนุ่มละมุน
โอ้โหพูดถึงปลาบุรีปลาบุรีก็มาเลยเป็นตัวอวบอ้วนมากโอ้โห
เราจะกินทั้งตัวนี้เลยเหรอ
ไอ้ฉันได้นะฉันได้นะ
ฉันเชื่อทุกคนเชื่อไหมคะ
เออ น่ากินมากเลยอ่ะปลาไซส์นี้ประมาณกี่โลครับเชฟ
ตัวนี้ประมาณ สามจุดหก โลครับ
เกือบสี่โลนะตัวใหญ่มากธรรมดาเจอตัวย่อมๆอ่ะไม่ได้เจอตัวไซส์แบบบึ้มๆแบบเนี้ยอันนี้ตัวโตมากเลยแล่ผมโชว์หน่อยขั้นตอนมียังไงบ้างเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ
เราต้องทำยังไง
ฮะ
ขั้นตอนแรกนะครับเราสังเกตดูก่อนว่าตรงตัวปลานะครับจะมีการตัดหางแล้วก็มีการตัดที่หัวครับตรงนี้
อ่
ใช่ ซึ่งตรงนี้ครับ เราจะมีการสอดเหล็กเข้าไปแล้ว เพื่อ
อ่ะ
อ๋อสอด
เป็นการทำลายเส้นประสาทใช่ครับ
เหล็กเข้าไป
เพื่อให้เขาเรียกว่า stop อาการของปลาให้ปลาสดเหมือนตอนเราจับมาเลย
อืม
คือทำให้ปลาเหมือนกับเหมือนกับเป็นการหลอกไปว่ายังยังไม่ตายอะประมาณนั้นทำลายเส้นประสาทเขาเอาเหล็กสอดเข้าไปแล้วทำให้เนื้อปลามันสดฉ่ำอยู่ได้นานเป็นการถนอมมันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
อ่
ใช่ครับ
โอเค
า ครับแล้วไงต่อครับเชฟ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเอาเหงือกปลาเขาออกมาก่อน
เอาเหงือกปลาออกเหงือกปลาคางปลาบุหรี่ตรงเนี้ยแก้มปลาเนี้ยเอาไปย่างใช่ไหมเขาไปย่างของโปรดผมเลย
ใช่ครับ
คิดเป็นเมนูเลย
เออเป็นเมนู
เชฟจะไม่ทันเริ่มแรกคิดเมนูแล้วเหงือกกินได้ไหม
เหงือกเขาไม่กินครับเขา
อ่าไม่กินครับ
เชฟถึงขั้นหันมาแบบ
เออ
เขาไม่กินของเขา
เขาไม่กินฮะนี่เชฟกำลังแล่ที่ท้องอยู่กำลังไล่ไปอยู่ โอ้โห อ่า
เราต้องแต่งเหงือกออกให้หมดนะครับ
ค่อยๆเลาะ
เพราะว่าเหงือกมีเลือดอะทำให้เราปลาเรากินสดไม่ได้
ครับ โอ้โหเหงือกสดมากแดงให้รู้ว่าสดจริงแดงฉ่ำมาก
เพิ่งเคยเห็นเหงือกมาครั้งแรกอ่ะ
เออ
เธอเคยเห็นปะ
จะเห็นประจำ จะทำกับข้าวไงเธอไม่ทำ <laughs> เธอก็ไม่เห็นอ้าวแล้วก็ล้างปลานะหนึ่งรอบเอาเลือดออกให้หมด เอาจริง อยากกินอ่ะ ชอบมาก
เพราะต้องเขาบอกต้องกินหน้านี้เป็นหน้าที่แบบไขมันแทรก อร่อยชุ่มฉ่ำ
ใช่
เนื้อหวาน
จริงขั้นตอนต่อไปครับ
ต่อไปนะครับ เราจะแบ่ง คอปลาบุรีหัวปลาบุรีออกจากตัวเขา
นี่
หนูเห็นเนื้อขาว
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเวลาย่างอร่อยมากบอกเลยยังย้ำที่เดิมอยากย่างมากโอ้โห คัดออก
ๆนี่
เริ่มจากส่วนท้องนะครับ
นี่ ครับ
เราถ้ามีดไม่คมแล้วเนื้อมันจะยุ่ยนะทุกคน
ใช่ พอมีดคมอย่างนี้แล้วแบบ
มันต้องคม
มันทำให้แบบตัดแต่งเฉือนเนื้อได้สวยมาก ได้ยินเสียงดังกึกกึกไหม
นี่ดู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 
เออออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วอ้าวนี่ชิ้นปลาหนึ่ง่ชิ้นแยกไปเรียบร้อย
นี นี
โอ้โห
่
เรียบร้อยฮะอ้าวเดี๋ยวเราจะเริ่มแล่กันแล้ว
เราต้องเปลี่ยนมีดด้วย
ใช่ครับ
ใช่
เพราะว่าเดบะเขามี
ต้องคัดก่อน
ความหนา
ใช่
ครับ
อ๋อถ้าเป็นเดบะมีดมันหนาไปมันแล่ไม่ได้
ใช่
ใช่ครับ
ใช้แล่ไม่ได้ ทุกคน มาที่ CP-Uoriki ให้เขาแล่จ้ะ
ถูกต้อง
เพราะมันต้องใช้หลายมีดด้วย
จริง
อันนี้คือเราเอาเขาเรียกอะไรกระดูกเหรอ
เอา
ใช่
พังผืดท้องเขาออก
อ๋อพังผืด
พังผืดท้อง
ใช่
ออก
แล้วก็บริเวณกระดูกตรงตรงซี่โครงโครงปลาออกด้วย
โครงเขาออกใช่
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับเชฟ
ต่อไปเราจะแล่ซาชิมิครับ
ครับ
โดยขั้นตอนนี้ครับเราใช้มีดหลักคือมีดยานากิบะ
อายากิบะฮะคือมีดสำหรับการแล่
ใช่ การแล่ครับ
ทำซาชิมิเพราะมันจะไม่หนาเท่าเดบะเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยตัดตามแนว
แบ่งแนว
ของเขา
ที
ก้างนะครับ
แบ่งสอง
เดียว ทางเดียวทีเดียว
ใช่ นี่
เป็นการลอกหนังนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ อ่านี่เชฟโชว์เลยนี้
ครับ
เชฟโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่บางเฉียบเลยอันนี้คลิป
เราต้องเห็นลายไขมันลายเนื้อแดงเขาครบครับเวลาลอกหนังเสร็จ
ไม่ง่ายนะฮะ อ่า แบบนี้ต้องมีการตัดแต่งเนื้อเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ เรายังมีก้างกลางเขาอยู่ครับตรงนี้
อ๋อ
อ๋อมีก้างอยู่อี เอาออกให้หมด
โอ้โห แล้วชิ้นเนี้ยอยากกินมาก <laughs> เริ่มแล้วชิ้นแรก โอ้โห นี่แน่ โอ้โห นี่ ไล่ไป
แล้วตั้งแต่ขั้นตอนตั้งแต่หั่นตั้งแต่แล่อะไรมาคือเปลี่ยนหลายเขียงมากแล้วนะ
ครับ ใช่ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
สวยมาก น่ากินมาก
อยากได้โชยุกับวาซาบิ
จิ้มเลย ไปไปหาโต๊ะค่ะ ก็ไปหาโต๊ะนั่ง
เออ เนี่ยจากมุมเนี้ย สีแบบ โอ้ย โอ้โห
คุณยังไม่ยอมไปเหรอคะ ยังไม่ยอมไปหาโต๊ะเหรอคะ
ยังครับ
โอเคค่ะ
อ่าไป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 หาโต๊ะดีกว่า เดี๋ยวเราไปรอเตรียมตัวกินดีกว่าเขามีอะไรบ้างไปไปเลยครับ
มาเรามาเลือกกันเอาอะไรบ้างตักแยก
ถึงช่วงเวลาที่ลอยคอรอคอยแล้วนี่นี่นี่เอานี่ก่อนเลยไม่ได้แย่งไม่ได้แย่ง
แยกโอ้โหกำลังจะพูดว่าให้แยกย้ายกันเลือกคือ
ไม่แยกย้ายไม่แยกย้ายไม่แยกย้ายนี่ฮะ
เลย
อันนี้ปลาบุหรี่แร่
ไหนอันไหนดี
แต่เป็นบริเวณส่วนที่แบบ ท้องท้องโอ้แซลมอนแซลมอน
อยากกินอันนี้อ่ะ
อ่าโอ้โห อยากกินได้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 เซตมากุโร่นะฮะเซตมากุโร่แปดคำคือมีทุกส่วนครบเลยในนี้
ซอส
อย่างเด็ดเด็ดมากวันนี้เอาอะไรอีกยิบ
กินเผ็ดเป็นคนกินเผ็ด น่ากินมาก
โอ้โห อูนิต้องมานะฮะ
เอ้ยอูนี่อูนี่อูนี่
อูนิต้องมานะฮะเมียผมชอบอูนิแน่นอน แล้วก็เวลากินนะครับ bluefin tuna โอโทโร่นะฮะ โอโทโร่เราต้องโดนเพราะเป็นส่วนที่ละลายในปากที่สุดเด็ดที่สุดมีไขมันแทรกเยอะที่สุด
เดี๋ยวใครที่มาซื้อตรงนี้นะคะ ต้องไปจ่ายข้างหน้าก่อนนะ แล้วถึงจะกินได้นะ
ถูกต้อง ถูกต้องเดี๋ยวเราจ่ายเสร็จแล้วนะฮะแล้วเราก็ไปลุยกินกันได้เลยที่ห้ามพลาดนะครับ อูนินะฮะ
ไม่เริ่มบังเมียแล้ว
อ๋อโทษครับ
กล้องเมนนี่ด้วยค่ะ
โอเคโอเคลืมผิดกล้องอีกอูนิอูนิต้องโดนจริงๆที่รักไปลุยไหมอ่ะให้เมียให้เมียให้เมียเดี๋ยวเราไปลุยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าวาซาบิพร้อมโชยุพร้อม
พร้อมเลยโหวาซาบิเยอะมาก
โอ้ยบีบเข้าไป ปูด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  ระดับนี้
มาค่ะฉันก็พร้อม
เอาตามที่ใจปรารถนานะฮะอยากกินแบบไหนก็ใส่ไปเลยเอาไว้ดีเริ่มก่อนเลย
ต้องเริ่มจากอันนี้แหละ มันคือไฮไลท์
โอ้โห บุริบุริ
ขอชิ้นหนาๆ
อ่า
โอ้โห
เอาเลย โอ้ยโอ้ยอ๋อยั่ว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 
ยั่วปะ ยั่วเธอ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 ยั่ว
ยั่วเธอรีบได้กินสิจะได้กินต่อเร็ว โอ้โห เอาที่รัก
กินทั้งชิ้นเลยเหรอ
ทั้งชิ้นเลย
ไม่ไหว
อืมแหมทั้งชิ้นไม่ไหวมาทางนี้ให้ดูทั้งชิ้น
อืม เนื้อหนึบหนับมาก
โอ้โหลงไปนะฮะเราปาดเน้นๆนี่โชยุ
อร่อยมาก
ซีพีโอริกิมาดูความหยดติ๋ง ลุยครับ
อร่อยสุดๆอะสุดๆ
โอ้
อย่างที่เขาบอกว่ามันเกรดโอมากาเสะมันก็มันก็เกรดโอมากาเสะจริงๆนะทุกคน
พรีเมียมหน้าหนาวใช้ สามจุดหก มันแรกๆน้ำลายไหลเต็มปาก มาขอเบิ้ลเลย เฮ้ย
อืม
พูดเลย
ดีมาก
มันเลิศมากโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรงทางก่อนนี่
เธอสองชิ้นเลยเหรอ
มา สองชิ้น เลิศสุดๆลุยฮะ โอ้
และอันนี้
โห อืม
ขึ้นเหรอคะ
ตรงนั้นส่งท้องเขา
อันนี้คือส่วนท้องของปลาบุรีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่อ่ะ
อืม
อื มมีเป็นเอ็นเอ็นเห็นป่ะ เฮ้ย
จิ้มมาแล้วก็คือฉ่ำมาก
โอ้โห มา พร้อมกัน ลุยฮะ
อืม อันนี้ละลายกว่าอันเมื่อกี้
อ่า
ด้วยไขมันแทรก
ใช่โอ้โห รู้เลยว่าตัวนี้ว่ายน้ำเก่ง
ดีมากเลยเดี๋ยวฉันจะซื้อกลับบ้านด้วยนะ
โห ใช่วิดีมาเลยต่อดี
เอ็นกาวะ
เอ็นกาวะ
อันนี้เธอให้เขาย่างให้ใช่ไหม
อันเนี้ย ใช่เขามีบริการ burn ให้นะฮะถ้าซื้อแล้วนี่มันแทรกๆอย่างนี้เอ็นกาวะ
อืม
โอ้โหจิ้มไปเลย เอ็นกาวะมันแทรกๆโอ้โหหยดติ๋ง
เอ็นกาวะเป็นส่วนที่อร่อยมาก
โอ้โห โอ้โห
ฉีกสาหร่ายรอแล้ว
อืม อ่ะอูนิทะลุยเลย
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
จะรู้ว่าสาหร่ายไม่อูนิฮะ อ่ะ โอ้โห
ตามใจฝันโอ้ยบ้าบอบ้าว้าว
นี่ เอาไป โอ้โห แล้วเขามีบริการสาหร่ายกับข้าวด้วยนะฮะ มาสาหร่ายได้แล้ว ข้าวซะหน่อย ลงไปอ่ะวดีจ้อยครับลุยเลย
อ่ะเธอจะเอาอ่ะพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันพร้อมกัน คำนี้ ในฝันเลย ลุยครับ โอ
อื้ม หวานเจี๊ยบ
อร่อยมาก อูนิ หวานฉ่ำสุดๆเอาเลยครับก็ลองทีคำหนึ่ง
ขออีกคำได้ไหม
แซลมอนนะฮะ ฤดูหนาว ไขมันจะแทรกๆปลาส้มครับปลาส้ม
ใครชอบปลาส้ม
แล้วดูเวลาจิ้มไปสุดครับวาซาบิอย่าไปกลัว ลุยฮะ อืม โหก็ดี
แบบช่ำ
เอาไปดีลุย
เดี๋ยวสิเพิ่งลุยฉันต้อง
โอ้โห
พิถีพิถันก่อนเหยาะซอสนิดหน่อย
โอ้โห อย่างขึ้นเลย
ขึ้นขึ้นขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นมาก
อปป้าขึ้นได้เฉพาะกับวาซาบิเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องครับ
อย่างอื่นไม่ได้
ขึ้นกับเมียไม่ได้ครับไม่กล้าครับ
ทุกคนดูคำนี้ยั่ว
เออเอายั่วๆเข้าปากเร็ว
ๆเดี๋ยวสิมันใหญ่มันใหญ่
เข้าปากเร็วจะไปต่อวบทั้งคำเรียบร้อย โอ้โห นี่หรือใครอยากกินเป็นซูชิก็ได้นะครับ บูฟินทูน่า สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ ลุยฮะ ดูเวลามันเคลือบนี่แบบ
อืม
ใจฟูมาก
อร่อย
โอ้ รสมาก
ดีงาม แล้วปลาเนื้อมันหวานอยู่ในตัวเหมือนที่เชฟบอกจริง
โอโทโร่บูฟินทูน่าฮะอันนี้ เลิศ มีทุกสัดส่วน ของปลา เรื่องความสดยกตลาดจากญี่ปุ่นมาฮะพรีเมียมลุยครับ
ใช่เขามาจากตลาดโทโยสุเลยนะ
อืม
ตลาดโทโยสุเป็นตลาดที่ใหญ่มากใหญ่ที่สุด แล้วในโตเกียวนะ
อืมเอาไว้ดีลุยต่อ สไตล์ไทยนะ ดองเนาะ
เขาดองไทยหรือเป็นเกาหลีไม่รู้ยังไม่ได้ชิม
ม่อนดองม่อนดอง โอ้โห เอาเขาดองมาแล้วก็ลุยเลยฮะ
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะ
พอดองแล้วมันจะหนึบหนับขึ้น
อืม
ต้องกินกระเทียมเข้าไปด้วย
โห อย่างดี หรือใครนะฮะอ่านกลางวันเป็นเซต
อ่าอยากหลากหลายเป็นเซต
นี่แบบนี้ได้เลย
ก็มี
โอ้โห อิกะอิกะปลาหมึกปลาหมึก แล้วก็ไข่หวานคุณวดี
ไข่หวานภาษาญี่ปุ่นอะไรนะ ฮามาโกะเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
กินกินไปเถอะครับ <laughs> อะไร มา ลุยฮะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยกลมกล่อมกำลังดี
และอันนี้นะฮะโฮตาเตะ
เออนี่ของโปรดเธอเลย
ใช่ อ้วนฉ่ำ
จริงๆอยากให้มาแล้วก็มาถามเชฟเขาว่า
หนาฟู ใช่ฮะ
ฤดูกาลนี้ควรจะกินอะไรเพราะว่าพอเชฟแนะนำอันนี้มามันอร่อยมากจริงๆอ่ะปลาบุรีอร่อยมาก
ถูก กึ่ง อืม โอ้โห อ่า
ว่าแล้วก็กินอีก
โอ้โห และดีฮะ
เออ
อยากให้ดูไซส์
ชิ้นเดียวอิ่มทุกคน
หน้าหนาวอะเนาะ ดูดิ
มันก็จะตัวโตเหรอ
อือหือลุยฮะ
โตแค่ไหนออกมากินคำเดียวนะคะ
โอ้ โคตรนุ่มเลย บ้าบอดีใจที่วันนี้ไม่กินอะไรมาเลย เต็มไปกินมื้อนี้อัพอะไรของเธอ จัดไป
แต่ว่าแต่ละสาขาเขาก็จะมีที่นั่งให้ให้ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ฮะ
ดังนั้นก็ต้องไปเลือกเอาตามใจฝัน
ถูกต้อง ได้ไหมอ่ะ
อืม อร่อย
โอ้โหว่าเรื่องของปลาไหลฮะมา
เธอกินทั้งชิ้นเหรอ ครึ่งนึง
ลุยครับ อืม
ช่วยย้อนกลับไปดูตอนที่วดีกินนะคะแล้วตอนที่โอปป้ากิน ความแตกต่างที่ลงตัว
นุ่มมากทุกอย่างแล้ว แล้วอันนี้นะฮะ
แล้วน้ำกินยังไงมันจะกินยังไง ง่ำเลยเหรอ
เนี่ย ชอบมากเมนไทโกะเวลากินข้าวสวยมันดีมากเลย
กัดดูข้างในมันจะเป็นแบบไข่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 เลยใช่ไหม
เนี่ย เฮ้ย
อืม
อยู่ญี่ปุ่นเช้าๆกินแบบนี้นะโคตรเลิศ อืม
แต่เรายังไปญี่ปุ่นไม่ได้นะคะแต่เราสามารถกินของจากญี่ปุ่นได้
อืม โอ้โหดี
เฮ้ยเธอโกยอูนิฉันไปหมดเลย
ฉันโกยหมดเลยมา ลุยครับ อืม โอ้
อืม เหมือนบินไปกินที่ญี่ปุ่นเลย
แน่นอนคุณผู้ดีเพราะ ซี พี Uoriki นะฮะคัดสรรของสดของดีของพรีเมียมจากตลาดปลาทั่วญี่ปุ่นมาที่นี่นะฮะบอกเลยว่าการันตีว่าสดเฉียบใหม่และพรีเมียมแน่นอนที่สำคัญราคาเข้าถึงง่ายมากครับ
อืมจริง
อืม
อร่อยมากๆเลยนะคะอปป้า
อร่อยที่สุดเลยฮะ ใครที่สนใจนะครับ อยากเชิญชวนทุกคนมาสัมผัสความอร่อยแบบญี่ปุ่นแท้ที่ CP-Uoriki ทุกสาขา ยิ่งเห็นสัญลักษณ์ Japan Premium Food แบบนี้นะฮะ ยิ่งการันตีได้เลยว่าเป็นความอร่อยแบบ original ญี่ปุ่นแท้ โดยเจโทกรุงเทพครับ CP-Uoriki นะฮะ ให้ประสบการณ์การทานปลาตามวิถีญี่ปุ่นแท้ๆ แบบดั้งเดิมสุดๆนะครับ ปัจจุบันนะฮะเขามีหลายสาขาเลยนะครับ ทั้งแมคโครโลตัสท็อปนะครับครอบคลุมกรุงเทพและต่างจังหวัดนะฮะและมีแผนจะทยอยเปิดอีกเยอะแยะมากมาย ใครที่ไม่อยากพลาดประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับสามารถ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะเพื่อเตรียมรับโปรโมชั่นพิเศษนะฮะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ไปก่อนแล้วครับสุดยอดครับเชียบเลย